คณะกรรมการท่านต่อมาครับ คุณธนัท หรินทจินดา ผู้อำนวยการกองประกวดมิสแกรนด์ยโสธรและมิสแกรนด์มุกดาหารครับ คณะกรรมการท่านต่อมาครับ คุณยุรนันท์จันทยา ผู้อำนวยการกองประกวดมิสแกรนด์ร้อยเอ็ดและอุดรธานี 2022 ครับ และคณะกรรมการอีกหนึ่งท่านครับ คุณพิมสุดาชโลกุลตัวแทนผู้บริหารครับกับรางวัลมิลินโมเดล และในโอกาสนี้นะครับผมขอเรียนเชิญคุณยุรนันท์จันทยาครับผู้อำนวยการกองประกวดมิสแกรนด์ร้อยเอ็ดและมิสแกรนด์อุดรธานี ให้เกียรติในการมอบรางวัลขอเรียนเชิญครับ และสำหรับรางวัลมิลินโมเดล ได้แก่หมายเลข ขอแสดงความยินดีกับหมายเลข 24 ครับ น้องมะนาวครับ เรียกได้ว่าในวันนี้นะครับ เธอกวาดรางวัลพิเศษไปหลายรางวัลเลยนะครับ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับกับน้องมะนาวหมายเลข 24 ครับ และขอขอบคุณคุณยุรนันท์จันทยาครับผู้อำนวยการกองประกวดมิสแกรนด์ร้อยเอ็ดและอุดรธานีเป็นอย่างสูงครับ และในช่วงเวลานี้นะครับ ผมจะทำการประกาศ